สองสามสี่หนึ่งสอง สองสามหนึ่งสองสามรถ รถหนึ่งรถหนึ่ง
แทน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  แทนแทน แทน ขอเชิญโต๊ะด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับเพื่อเพื่อให้ผู้แขกผู้มีเกียรติทุกคนได้เห็นที่จะต้องนั่งด้านหน้านี้แล้วหันหน้าเข้าไปข้างใน ใช่ต้องนั่งนี้ไงสองตัวนี้ไง อ่าใช่ไหม ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานของเราหน่อย
โอ้โห
เอาแค่นี้แหละอ่ะป้าเอไปไหนอ่ะ ฮะอ๋อได้จ้ะ สัมภาษณ์คนข้างไหนก่อนดี ข้างนี้ก่อนนะหรือข้างนี้ ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
ชื่อชื่อแอลค่ะ ชื่อรังสิตา
อ่ะชื่อนางสีตาโอ้โหเพราะ ไม่ต้องถามยังเรียนอยู่ป่ะหรือว่าจบแล้ว
เพิ่งจบค่ะ
เพิ่งจบเหมือนกันเลยห้องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อ่ะเพิ่งจบจากที่ไหน
อ๋อมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
หอการค้าเอาแล้วทำไมมาด้วยกันได้ล่ะ ใครจะตอบ
ก็ก็คือว่าคือที่บ้านหนูจะจัดเป็นคณะนางรำค่ะก็คือจะมีนางรำจากหลายมหาลัยมารวมกันค่ะจะมีทั้งเป็นเป็นนางรำเป็นของบัณฑิตพัฒนศิลป์โดยตรงแล้วก็เป็นนางรำของมหาวิทยาลัยทั่วไปอะค่ะรวมเป็นคณะเดียวกันค่ะ
ชอบไหมครับชอบไหมครับ ถ้าหากชอบอยากจะติดต่อไปเล่นงานไหนติดต่อที่ผมได้นะครับเดี๋ยวเอาเบอร์ฝากไว้ที่พี่นะจ๊ะ ก็ไม่ให้มายังจะไหว้
โอเคนะครับ ครับผมครับ นะครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองครับรูปนะครับ ครับหนึ่งสองครับผม
อ๋อได้ครับอ๋อครับขอเรียนเชิญตรงกลางนะครับ
ไปถ่ายเข้ามา โอเคครับอ่าครับผมครับ ครับหนึ่งสองสามครับรูปนะครับนะครับ ครับหนึ่งสองครับผมครับ
อ่า ผมก็ไม่กล้าเชียร์มีใครจะ อ๋อมอบก่อน แหม เราก็รอจังหวะนี้แหละ นี่ชั่วโมง น้องน้องพร้อมยืนรอน้องพร้อมยืนรอ
นี่
โอเคพี่ตัง โอเคครับพี่
บอกแล้วน้องเอาเบอร์มาให้พี่ก่อนแล้วเดี๋ยวส่ง คิว อาร์ อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
ครับผมพี่หนึ่งสองครับผม
เอาฮะ อ๋อนึกว่ามีพับเก็บ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเรา
อ่าเร็ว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 โอเคโอเคพี่อ่ะ
ไอเราก็ใจแป้วเลยมีมีแบบชักชักพับพับอะไรเงี้ย
โอเคพี่หนึ่งสองครับรูปครับพี่ครับครับผม
แบงค์ร้อยสักใบ
เฮ้ย เออ อ่า เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาศึกบ่อยโทษ พัฒนา
กำลังอินเลย
พัฒนาเทคนิคศึกษาให้มั่นคง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของท่านได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีไซได้สร้างมามิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้พี่สุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏคู่หลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์เอ่ยครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษานะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิตินัทตรีวงศ์นะครับ ขึ้นมากล่าวแสดงมุทิตาจิตให้กับพี่ทั้งสองนะครับ แล้วก็จะเริ่มงานอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับผม
ขอบพระคุณครับ ก็ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนของบุคลากรนะครับสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษาทุกคนนะครับ ก็ขอกล่าวขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้เกษียณทั้งหมดสี่ท่านนะครับ มีพี่วิบูลย์นะครับพี่พระอบนะครับพี่มนตรีแล้วก็พี่สิริชัยนะครับ ซึ่ง ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วครับว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับทำงานให้กับสำนักมาโดยตลอดนะครับพี่วิบูลย์เป็นที่ประจักษ์ครับทั้งในเรื่องของการออกแบบสื่อนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการด้วยนะครับแล้วก็ทำเรื่องของศูนย์รับรองด้วยนะครับก็ทำงานหลากหลายมาโดยตลอดแล้วก็มุ่งมั่นให้กับไอเต็กของเรานะครับมาอย่างสม่ำเสมอนะครับที่พระอบนะครับซึ่งก็ นะนอกจากทำวิจัยเนี่ยเราได้เขาเรียกเราได้ชื่นชมเราได้มีชื่อเสียงนะครับสำนักมีชื่อเสียงจากงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรางวัลนะครับเกียรติเกียรติรางวัลต่างๆของงานวิจัยที่ที่พระอบได้นะครับทั้งในเรื่องของโทอีกนะครับแล้วก็ล่าสุดงานทิ้งทวนสุดท้ายเลยเนี่ยก็ทำงานให้กับ มหาวิทยาลัยภายในนามของของไอเต็กเราเหมือนกันก็คือเรื่องของการนำหลักสูตรโทอีกนะครับมาอบรมให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับทั้งอาจารย์ทั้ง บุคลากรสายขอนะครับที่เป็นฝ่ายสนับสนุนเนี่ยเราก็ได้รับคำชื่นชมนะครับตรงนี้ก็เป็นผลงานที่ต่างๆที่ที่พระอบนะครับทิ้งเอาไว้ให้กับเราแล้วก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขอผลงานทางวิชาการที่พระอบทำให้ให้เราเห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าเราเป็นบุคลากรสายสนับสนุนเนี่ยครับที่ผมก็ทำเรื่องของเชี่ยวชาญได้นะครับก็น่าจะเป็นแรงผลักดันให้กับหลายๆคนนะครับที่มุ่งหวังที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปในตำแหน่งทางวิชาการนะครับผม ก็แล้วก็นอกจากนั้นก็พี่สิริชัยนะครับท่านไม่ได้มาแล้วก็พี่มนตรีท่านก็ไม่ได้มาซึ่งทั้งสองท่านทุกคนคงทราบอยู่แล้วในเรื่องของงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานวิจัยนะของพี่สิริชัยที่ทำมานะครับแล้วก็พี่มนตรีในเรื่องของงานสื่อต่างๆนะครับประวัติการขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับหรือว่างานบริหารต่างๆของพี่มนตรีก็มีมานะครับทั้งนี้ก็ผมขอใช้ระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับเป็นตัวแทนของบุคลากรไอเทคทุกท่านนะครับผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งมีหลวงปู่สิงห์เป็นประธานนะครับซึ่งเป็นที่เคารพของเรานะครับขอโปรดดลบันดาลให้ บุคลากรของเราทั้งสี่ท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาขอบพระคุณครับ
สื่อมวลชนสามารถซูมเข้าไปได้เลยนะครับซูมเข้าไปเลยนะฮะ
โอเคครับอ่าครับผมครับหนึ่งสองครับผมครับครับครับผม
ของเล็กแต่หายากนะฮะ
ครับ
รุ่นแรกๆนะฮะ
ได้ไหมพี่หนึ่ง
ข้างหลังน่าจะสงสัยว่าคืออะไรแอบกระซิบแอบกระซิบเป็นหัวนโม อ๋อ วัดอะไรครับเนี่ย
วัดกันดี
อ๋อวัดวัดจันดีนะครับมาจากวัดจันดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นหัวนโมรุ่นแรกเลยนะครับ
ผมรอ
ที่เราปั๊มเองกับมือฮะ มอบมอบมอบของที่ระลึกคืนได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่าครับผมครับครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม อ่าโอเคครับ
ผมผมก็แอบดูแล้วเหมือนกันหลวงพ่อโสธรนะฮะ
ขอบคุณท่านรองครับ ฮะ พระกิ่งหลวงพ่อโสธรใช่ไหมครับโอเคครับ
พ่อท่านคล้ายครับก็เป็น
เป็นหัวนั้นโมที่พ่อท่านคล้ายครับ ของหลวงพ่อท่านคล้ายที่เป็น
โอเคครับผมครับหนึ่งสองครับ
ถือว่าเป็นเกจิของนครที่เคารพ
รูปครับหนึ่งสองครับครับ ครับ
นับถือ
นะครับหนึ่งสองครับผม
อันนี้หาไม่ได้แล้วนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้จริงก็ลงไปที่นครนะครับ
โอเคครับผมครับ เดี๋ยวครับโอเคครับ ครับนี่ครับหนึ่งสองครับผมครับ
น้ำมันพราย เอาเลย โอเคนะครับ นับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม อีกทีนะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
เป็นพระนะครับหลวงพ่อบวชน้อยแอบไปมองครับ จะเป็นลมทำไมฮะ หิว อย่างครับพิธีการยังไม่จบเย็นๆครับผมก็หิว นะ
โอเคครับ
โอ้โห
นับหนึ่งสองสาม
จะกินลงอ่ะ
อีกทีนะหนึ่งสองสาม
จ้ะใช่ ที่มี
โอเคครับ
นี่ที่มีอ่ะ ที่ตัวเนี่ย ถ่ายรูปก่อนครับรับของก่อนนะครับ
โอเคนะครับ นับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เทรนพระมาแรงนะครับอันนี้อันนี้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับที่ตึกไหมฮะถึงได้มอบพระกัน
โอเคครับนับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท้ายมึงมานี่ดิ
ถ่าย ถ่ายก่อน
อย่าอย่าอย่าแทรกเออเห็นเห็นตัว โอเคเห็นตัวครับผม โอเคโอเค โอเคได้ได้ได้อ่ะครับผมครับ ครับผมครับหนึ่งสองครับ
ลืมลืมจิกเท้า อะไรนะฮะ
ถอยหลังถอยหลังให้หลัง
ถอยทำไมอ่ะ
ได้โอเคได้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 
อ๋อ
โอเคได้โอ้โหงี้ได้เลย ครับผมครับ ครับหนึ่งสองครับโอเคนะกดไลค์ครับ โอเคครับหนึ่งสองครับ mini heart ด้วย mini heart ด้วย mini heart ด้วย โอเคหนึ่งสองครับ
อ่ะเสร็จแล้วกลับได้ อ่ะไม่ได้มอบเลยว่ะ
มอบมอบมอบก่อนมอบของก่อนมอบของก่อน
อ่า
เราเบื่อจริงๆเลยตาพวกตาทิพย์นี่รู้ทัน เอาเอาไอ้ไก่ได้ป่ะ เอาเอาไอ้ไก่ได้ป่ะ
เออเออเออ
คือตอนแรกก็ว่าจะตอนแรกหายากมากครับ เพราะว่าจะไปหาหลวงพ่ออะไรก็ลำบาก เอาเป็นว่าผอให้หัวนโมแล้ว ผมขอมอบไอ้ไข่แล้วกันนะครับ เพราะว่ากำลังติดเทรนด์ฮิตตอนนี้นะครับ มาจากวัดพระธาตุนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุที่จังหวัดนครเหมือนกันนะครับ อันนี้ปลุกเสกด้วยตัวกับผมเองนะครับ ขอมอบให้ท่านรองนะครับ
โอเค ครับผมครับครับ ครับผม
แล้วก็ยังมีของทาง ทางเขตใช่ไหมเขต มีไหมมีอ๋อไม่มีโอเคครับผมขอบพระคุณครับท่านนั้นขอเรียนเชิญพี่เอื้อยครับ เชิญครับ เราต้องถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายรูปก่อนครับอ่าโอเคโอเคครับผมครับ
ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อน
ครับผมครับอ่าหนึ่งสองสามครับร่วมนะครับครับหนึ่งสองครับโอเค อ่าไปเยี่ยมไปเยี่ยม โอเคครับเอ้ยครับหนึ่งสองครับโอเคครับผม mini heart ด้วยครับผมครับโอเคหนึ่งสองครับผม ไม่เห็นหรอก ใส่แว่นอ่าโอเคโอเค นี่อะไรกันครับ โชว์ภาพด้วยครับหนึ่งสองสามครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์พระกันฮะโชว์
มอบก่อนมอบก่อนอ่าโอเครับแล้วรับแล้วโอเคครับพี่ ครับหนึ่งสองสามเอ็มหนึ่ง โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับตรงนี้ครับ
อ่ะยิ้มครับยิ้ม
ครับหนึ่งยิ้มครับหนึ่งสองครับรูปนะครับหนึ่งสองครับผม
อ๋อไลค์ไหมฮะไลค์ไหมฮะ
กดไลค์ด้วยครับ
มินิอะไรฮะ
ไอชมเลยนะครับโอเคหนึ่งสองครับโอเค
mini like เหรอฮะ ไลค์ก่อนนะฮะไลค์ก่อน
อ่าโอเคอีกที่ครับผม
อ่า mini heart ครับ mini heart
mini heart ด้วยครับ
อ่า
ครับผมครับหนึ่งสองครับ
mini heart ครับ mini heart love ครับ love love ครับ love love
ไม่มอบแล้วบอก
เอาเลย อ๋อ เอาเริ่มก่อนเริ่มก่อน
อ่ามอบครับมอบ
โอเคครับผมครับครับหนึ่งสองครับครับครับหนึ่งสองครับ โอเคครับอ่าครับพี่ หนึ่งสองสามครับรูปนะครับอ่าหนึ่งสองครับอ่ะ
อ่า mini
mini heart เลยครับ mini heart
mini heart ไหน mini heart
โอเคครับหนึ่งสองครับ
love ด้วยไหมฮะ love
โอเคกดไลค์กันเลยโอเคครับหนึ่งสองครับผม
รักด้วยไหม อ่ะเสร็จแล้วมอบเลย
โอเคครับอ่าหนึ่งสองครับรูปครับหนึ่งสองครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
สามครับพี่
ก็ให้ยืนก่อนไงยืนก่อน
อ่ากดไลค์ครับผม โอเคครับพี่ครับหนึ่งสองครับรูปครับอ่า
วอร์มร่างกายก่อนเตรียมพร้อม
mini heart ด้วยครับผม โอเคครับพี่ครับหนึ่งสองครับผมครับ
อ่ามอบครับ
มอบครับ
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค โอเคสวยงามครับโอเคหนึ่งสองสามครับโอเคครับหนึ่งสองครับผมครับ
เขามาคนน้อยสุดแต่ของชิ้นใหญ่สุดเลยนะ
หน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมครับอ่าครับหนึ่งสองครับรูปครับครับผมครับอ่ากดไลค์ด้วยครับพี่ครับ
สำนักงานผู้อำนวยการพร้อมไหมครับ
ไลค์โอเคครับพี่ครับอ่าโอเคครับหนึ่งสองครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอมือขวาเลยครับ
อ่า mini heart พี่ครับโอเค
อ่าแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับหนึ่งสองครับ
โอ้ยผมก็ปวดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวไปพร้อมกัน
อ่าพี่พี่รู้นะพี่รู้นะโอเคครับพี่อ่า อ่าโอเคครับหนึ่งสองสามครับครับหนึ่งสองครับผมครับ
หลังฮะ สลับสลับฟันปลาฮะสลับฟันปลานะฮะ
โอเคโอเคโอเค อ่าได้ได้ได้โอเคโอเคครับผม เห็นครับผมครับอ่าครับผมครับหนึ่งสองสามครับรูปนะครับครับหนึ่งสองครับผมครับ กดไลค์กดไลค์นะครับโอเคครับ โอเคครับหนึ่งสองสามครับโอเคครับ mini heart ด้วยครับ โอเคครับพี่หนึ่งสองครับ
love ได้ไหม love ได้ไหม
ครับเริ่มได้เลยครับ
love ได้ไหมอะไรอะไร เอาพอเอามอบมอบ
มอบมอบมอบ
มอบอะไรอ่ะมอบอะไรอ๋อ ไอเราก็มองหามอบอะไร
โอเคครับผมครับ
หาไม่เจอ
ครับหนึ่งสองสามครับ
นี่เขามอบซองกฐินกันวันนี้เลยนะเนี่ย ฮะ
โอเคโอเคครับผมครับ ครับอ่านะครับ โอเคครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปนะครับหนึ่งสองครับผมโอเค ดูรูปหนึ่งครับโอเคครับหนึ่งสองครับครับผม ได้ไหม
เออเขาไม่หิวขออีกทีนะครับผมไม่หิวตั้งแต่บ่ายสองแล้วจะบอกให้
นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับ
ครับหนึ่งสองครับผมครับครับ
ยุ้ยจับยุ้ยซ่อมฮะ
นี่เราอยู่งานเกษียณ ทำใจครับ เอาเง ปีนี้ไม่ใช่ของเงนะปีหน้าแล้วกัน